และผมก็จะมาสอนเอ่อแตกไฟล์เกมเมล่อน Playground นะครับ ซึ่งทุกคนก็ต้องไปหา mod เอาเองนะ ผมไม่มีให้นะ ให้ทุกคนกดไปที่แอป แซด เอ นะ กดเข้าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอย้อนกลับก่อนนะครับ เมื่อกี้เพิ่งลง mod ไป โอเค อยู่หน้านี้แล้วก็ให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับ กดตรงดาวน์โหลดนะ กดเอ่ออัน นี้อันนี้นะนี่อันนี้เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้อันนี้ Z I P ตรงนี้นะครับกดไปเลยนะครับ โอเคแล้วก็กด view นะครับ หลังจากนั้นก็ทุกคนกดตรงนี้ ตรงที่ตัวสีเหลืองอยู่ตรงนี้นะกดไปเลยนะครับ ตรงติ๊กถูกเนี่ยแล้วก็กดติ๊กถูกตรงอันนี้นะนี่ นี่กดอันนี้ไปเลย กดติ๊กถูกแล้วก็เอาติ๊กถูกแล้วมาที่นี้แล้วก็หลังจากนั้นก็กดสีเขียวตรงนี้นะครับ กดสองรอบทำขึ้นแบบนี้ก็ทุกคนกดอันนี้ได้เลยนะครับดาวน์โหลด กดอันบนสุด กด Android กดคำนี้นะ อ่านไม่ออก กดเข้าไป นี่แล้วก็กดอันนี้นะครับกดไปเลยนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็ให้ทุกคนนะกดตรงนี้นี่ตรงสี่ F อะไรเนี่ยกดไปเลย ตกกดมอดนะครับ กดดาวน์โหลดครับ แล้วก็กดตรงนี้กดตรงนี้ เมื่อกี้บอกให้กดดาวน์โหลดกดตรงนี้นะครับตรงดาวน์โหลดเหมือนเมื่อกี้อันนี้ไม่ต้องกดแล้วนะเสร็จแล้วนะ โอเค ก็ เดี๋ยวขอเข้าเกมก่อนนะว่าได้หรือเปล่านะครับทุกคน ถ้าได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ไปกันเลย ขอเลือก map ก่อน ท่านผู้ชม ควรเอา map ดีอะไรทุกคน อ่าผมขอเป็น map อันนี้แล้วกัน ไม่ต้องเรื่องเยอะเรื่องนิดเดียว ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับคนที่ดูคลิปนี้หรือว่าเข้ามาใหม่นะ รอก่อนนะครับทุกคน ภาพมันยังไม่มาโอเค มา มาดูกันว่าได้ไหม มาดูกันว่าได้ไหม อืมไม่ได้อยู่อันนี้เหรอ หรือว่าอยู่อัน ไหนอะไหนมอดที่โหลดมา นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงมอดที่โหลดมาทุกคน ฮักกี้วักกี้ครับ โอ้ ดีไงทุกคน อ่ะเราก็เอาพวกนี้มาเล่นด้วยละกัน เฮ้ยอะไรอะ ไอ YouTube นี่เอง มาก็เล่นกันสักนิดหนึ่งแล้วกัน ไหนๆก็แล้วนะเอามาเล่นให้ทุกคนดูแล้วก็ ถ่ายลงไปเลย มา สนุก นะ รับรองคลิปนี้มีสนุกกันทุกคนแน่นอน เฮ้ย สวัสดีเพื่อน โอ้ สวัสดีสเตฟ นายเป็นใครเหรอ นายไม่รู้จักฉันหรือไง ฉันมาจากการ์ตูนโด่งเลยนะการ์ตูนโด่งดังอะรู้จักเปล่า การ์ตูนเหี้ยอะไรมึงวะ เอ้าเหี้ยด่ากูเหรอ กูต่อยมึงนะ กูมีขวาน นายกูไม่ใช้ขวานแต่กูใช้ มือนี่แหละ มึงจะทำไงมึงเตะมา มึงทำมา มึงเตะกูมาเลย อือ แค่นี้เดี๋ยวดูของกูนะ ขวานมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกนะ เออ ขวานทำอะไรมึงไม่ได้ มันก็ทำร้ายกูได้นะเฮ้ย เออเออไอสัตว์นรก ดีด โอเค ดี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 สวัสดีเพื่อน เอ้าไม่มีใครนี่หว่า อืมแกตายฉันชื่อซามูไรเอ็กซ์นะ ว้าว สวัสดีลูฟี่ ไงซามูไรเอ็กซ์ ฉันจะฆ่านายนะ ซามูไรเอ็กซ์นายจะฆ่าฉันเหรอ ฆ่ามึงไงมึงไม่ได้ยินสมองมึงเป็นไงวะไอ้เหี้ย ดี ไซตามะช่วยกูด้วยกูมีตัวเหี้ยกำลังฆ่ากู ฉันมาแล้วฉันชื่อไซตามะคอยไงล่ะ เอไซตามะคอยช่วยด้วยเหี้ยนั่นมันจะฆ่ากูแล้ว ต่อยมันเลยต่อยมันเลยต่อยมันเลย ฉันจะต่อยแกเอง นายจะต่อยใครนะ ไม่ยังไม่ใช่ไหนนายอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งโอเคโอเคต่อยเลยปิ้ว ไม่เออ มันแข็งแรงเกินไป มันจะฆ่ากูแล้วเออ เวนพี่ลูฟี่ช่วยด้วยมันตายแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง ไม่ มันว้าไปไหนแล้ว ฉันกลับมาแล้วใครวะไม่เห็นมีใครเลย พู